รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
มาแล้วครับ ช่อง 3 แจกรถทุกวันจันทร์ถึงศุกร์เวลาสบาย ๆ แบบนี้ และนี่คือเกมแจกรถ Presented by Mitsubishi Motors
Mitsubishi Mirage เป็นตัวเองไปให้สุด Mitsubishi Attrage ชีวิตธรรมดาไม่เป็น New Mitsubishi Xpander Cross อีกขั้นกับ SUV ที่เป็นคุณ New Mitsubishi Triton Athlete เหนือชั้นสายพันธุ์สปอร์ต Mitsubishi Pajero Sport Elite Edition ที่สุดแห่งยนตรกรรมเหนือระดับ พร้อมเทคโนโลยีอัจฉริยะ
คุณผู้ชมครับเป็นอีกครั้งที่โพเดียมทั้งสองของเกมแจกรถนั้นเว้นว่างลงครับ เพราะว่าแชมป์ทีมล่าสุดก็ตัดสินใจสตาร์ทรถ สรุปก็คือกลับบ้านมือเปล่าฮะ วันนี้เราก็เลยต้องหาแชมป์ทีมใหม่และแน่นอนครับ ผู้แข่งขันนั้นก็พร้อมอยู่แล้วเชิญเลย มา ว้าว โอ้โห เลยต้องมีเลยไปหา
ว่าแล้วต้องมีหน่อย
ผมมั่นใจว่าคุณไม่ได้เดินไปหารถแน่นอน
โอ้โห ผมได้แต่สงสัยว่าคนดีๆ ไม่มีให้เชิญแล้วใช่ไหม
ที่สุดแล้วนะครับ
ก็เลยเป็นการประกบคู่แบบฝนตกแล้วก็ไหลรวมกัน
ไหลรวมกันเลยตรงนี้
อ่ะต้อนรับเต้ยกับ EQ ฮะ
สวัสดีครับ
สองพิธีกรจากรายการใหม่ของช่อง 3 ของเรานี่เองแซ่บพาซ่าครับบูสกับแพมนะฮะ โอเค บอกกันเลยละกันว่าใครก็ตามที่ได้เป็นแชมป์ทีมใหม่นะครับ Timex จะมอบนาฬิกา Timex X Peanuts มูลค่ารวม 8,600 บาทครับ Timex เนี่ยเป็นนาฬิกาสัญชาติอเมริกัน มีมานานกว่า 166 ปีแล้วนะฮะ คอลเลกชันใหม่วันนี้ครับ Timex X Peanuts เป็นการเฉลิมฉลองวันเกิดครบ 70 ปีของตัวการ์ตูนสนุปปี้ครับ เอารูปการ์ตูนในตำนานเนี่ยมาอยู่บนหน้าปัดเลยนะฮะ แล้วก็คู่ที่ล้มแชมป์นะฮะจะได้กันคนละเรือนเลย เรือนหนึ่งเป็นสนุปปี้เรือนหนึ่งเป็นชาลีบราวน์เลย
โอเค
ให้กันคนละหนึ่งเรือนเลยทีเดียว
ว้าวว้าว
บอกอะไรกับคู่ต่อสู้กันหน่อยสิฮะ
ดูฮะนี่ครับ ผมโยนทิ้งก่อนเลย
คุณเล่นใหญ่ด้วยใจเย็น รอได้ของใหม่ก่อน
รอก่อนนะฮะ
ฮะเขาโยนของเก่าทิ้งโอเค บอกอะไรกับคู่ต่อสู้หนะฮะ
ผมบอกเลยว่าเรื่องของดวงนี่ผมก็ไม่แพ้ใครเหมือนกันนะฮะ เพราะว่าที่ทำงานในวงการเมื่อก่อนเมื่อ10 ปีที่แล้วเนี่ยดวงล้วนๆไม่ใช่ความสามารถเลยฮะ
โอ้อะฝั่งนี้เขาบอกว่าดวงเขาแรงมากครับบุชกับแพมว่ายังไง บอกอะไรเขาหน่อยฮะ
อ่ะบอกสิ
ไม่กลัวครับ
ที่คุณเห่าหอนมาเมื่อกี้บุชบอกสั้นๆเลยว่าเขาไม่กลัวเลย
ใช่ครับผม
ไม่กลัวเพราะว่ากล้ามใหญ่กว่า
ไม่จริงเหรอฮะเฮ้ย
นี่คิดเราขู่เข้าไปหน่อยขู่เข้าไปหน่อย
ผมไม่อยากจะวัดโชว์เฮ้ย
คู่นี้สนุกดีว่ะเปลี่ยนจากเล่นเกมเป็นด่ากันไปเรื่อยๆเอาล่ะเพราะนั้นไปเลยครับคำถามข้อที่1โบโบขอ6ตัวเลือกมาเลยครับ เอาละเต้ยคิวยัง
ยังเหรอ
เห็นตัวเลขก็ตกใจ
ไม่บอกเลยเห็นเลขไม่ได้
คุณผู้ชมคนไหนอยู่บ้านว่างๆช่วยขับรถมาตบหน่อยฮะ ดีดเหลือเกินแบบเอาไม่อยู่โอเค6ตัวเลือกมาเต้ยคิวสลับ1คู่ก่อน
โอ้
ผมเลือก
อีก
2เต้ยเลือกอะไร
ผมเอา4แล้วกัน
2กับ4สลับกันโบโบ มาแล้วครับทีนี้บุชแพมครับ
สลับคืนครับผม
สลับคืน2สลับคืนเลยโอ้โห
สลับคืนเลย
สลับคืนเหมือนเดิมฮะ
ก็คือให้มันเรียงธรรมดาไปเลยเหรอ
เราเริ่มใหม่ไงวันนี้มันทุกอย่างมันต้องเซตใหม่หมดเลย
แหมเปิดมาข้อแรกก็แทงสวนกวนกันซะแล้ว เอาละมาขอแนวคำถามหน่อยโบโบข้อแรกเราพูดถึงเรื่องอะไรครับ เอาละ คำถามในข้อแรกเดี๋ยวผมให้แนวทางก่อน
ครับ
เป็นเรื่องเกี่ยวกับอัลบั้มล่าสุดของศิลปินกลุ่มต่างๆ
โอ้ ผมเป็นดีเจถนัดแน่นอนสบายมาก
สบายเลยนะฮะฝั่งนี้เขาดีเจฮะพุชกับแพมคุณเป็นพิธีกรคุณไหวเหรอฮะ
ไหวเอาไหวเอาเปล่า
ผมเปิดตั้งแต่ไวนิลเลยนะฮะผมบอก
ใช้ดวงล้วนๆแล้วกันวันนี้
โอเค
ใจไม่
เพราะฉะนั้นมาเลยคำถามข้อที่หนึ่งว่ามา
อืม
ถามง่ายๆเลยอัลบั้มล่าสุดของศิลปินคนไหนล่าสุดกว่ากัน
อ้าว
ใหม่กว่าคุณจะเห็น2อัลบั้มของ2ศิลปินกดไฟฝั่งที่ใหม่กว่า
อย่าแย่งกันกด
ตอบไว้และต้องชัวร์ด้วยนะฮะมั่วจะโอนแต้มให้อีกฝั่งทันที มาดูครับระหว่าง บอดี้สแลมอัลบั้มล่าสุดนะฮะ เจอกับ เบิร์ดธงชัยอัลบั้มล่าสุดฮะก็ มาแล้ว
ใช่เหรอผิดเหรอวะ
ตอนนี้
คุณกดทำไมอ่ะ
ไม่รู้มือมันลั่นเอง
เขากดไปแล้วฮะ บุชกับแพมตอบมาก่อนแล้วตอบว่าอัลบั้มล่าสุดของบอดี้สแลมใหม่กว่าอัลบั้มล่าสุดของพี่เบิร์ดธงชัย
ก็น่าจะใช่อ่ะมั้งไม่รู้
คุณไม่ได้ดูพี่เบิร์ดเลยเหรอฮะ
ไม่เมื่อกี้มือมันแบบนี้เองอ่ะ
อ๋อผีมันสิงมือมันลั่นไปเอง
ครับ
แล้วบอดี้สแลมมาทำไมเป็นที่ทำไมมาทำไม
ไม่รู้
มาทำไม มาทำไมมาทำไม
ไม่
มัน
ไม่ใช่
ถูกต้องครับผม มีอย่างที่ไหนพิธีกรถามว่ามันใช่ไหมไม่รู้ไม่รู้ คุณต้องลุ้นให้ถูกสิฮะ
ไม่คือถ้าหนูบอกว่ามันถูกมันจะไม่ถูกมันเป็นเซนส์ของหนูหนูจะต้องเลือกอันที่ไม่คิดว่าได้แล้วมันจะได้
เป็นเคล็ดครับ
เป็นใช่ก็เหมือนเมื่อกี้สลับคืนเห็นป่ะเนี่ยคือเป็นแบบ
แม่หมอ
ใช่มันแบบไปเองอ่ะมันมีวิญญาณอยู่ข้างหลังแบบบอกว่าซ้าย
เขาเป็นลูกครึ่งอิตาลียิปซีเขาเยอะ
ลดการอธิบายกันก่อนแล้วก็ไปกันต่อเลยดีกว่า แล้วถ้าเริ่มจากพี่เบิร์ดธงชัยแล้วฮะเตรียมตัวให้ดีนะฮะเบิร์ดธงชัยครับเจอกับ เจอกับสแตมอภิวัฒน์ฮะเอาโอเคตอนนี้คิวได้ตอบก่อนฮะอีคิวเตอร์ได้ตอบก่อน
ครับ
คิดว่าอัลบั้มล่าสุดของสแตมใหม่กว่าอัลบั้มล่าสุดของเบิร์ดธงชัย
ใช่ครับ
อัลบั้มไหนครับ
มันคงเป็นความลับ
เก่าเลย
แต่สแตมคือเขาออกอยู่ตลอดแต่พี่เบิร์ดเนี่ยคือเขาไม่จำเป็นต้องออกเพลงอีกสักเพลงก็ได้เพราะเพลงที่มีอยู่เขาก็ร้องไม่หมดแล้ว
โอ้นี่ไม่คอจริง
ครับผม
ไม่มันมีเพลงอยู่เพลงหนึ่งของพี่เบิร์ดออกมาใหม่อยู่
แต่ไม่ใช่อัลบั้มไงเป็นซิงเกิลหรือเปล่า
โอเคแต่ตอบมาแล้วนะฮะ
ครับผม
สแตมอภิวัฒน์เป็นคำตอบที่ทำไม
ถูกครับ
มันยังไงอีคิวมันทำไมมันถูกมันยังไง
ถูก ถูก มันถูก
มันทำไม
มันถูกที่สุดแล้ว
มันถูกต้องครับผมโอเค
ทำไมยังไม่กดเมื่อกี้บอกว่าให้กดไงขวาอยู่ช้า
เอาละโอเคพลาดไม่ว่าอย่าด่ากันเองมาไปกันต่อเลยนะฮะแล้วถ้าเริ่มจากสแตมอภิวัฒน์ครับ ดูสิว่า
น่าเชื่อป่ะ
อัลบั้มใครใหม่กว่าครับระหว่างสแตมกับ วงเคลียร์ฮะเอาละตอนนี้บุชกับแพมได้ตอบก่อน อะไร
ไม่ต้องตอบก็ชนะได้ไม่น่าเชื่อ
อ๋อจังหวะฝั่งนั้นเขาพลาด
ใช่ครับ
บุชกับแพมทำไมเชื่อว่าสแตมอัลบั้มใหม่กว่าเคลียร์ฮะ
เพราะว่ามัน ไม่รู้อ่ะมันเหมือนแบบว่ามีความรู้สึก
เมื่อกี้ยังแม่หมออยู่เลยใช้ความรู้สึกล้วนๆ
ไม่แต่จริงๆเมื่อกี้กดไปขวาแต่เนี่ยซ้ายไม่รู้ทำไม
มันเป็นกฎความแรงแดงดึงดูดคุณ
ไม่ใช่แล้วอยู่มั่ว
อาจจะด้วยเหตุผลอะไรก็ตามต้องลุ้นนะฮะและยังไงสแตมมันถูกเป็นถูก ทำไมมันทำไมบุชมันทำไมแพมทำไมมันถูกมันถูก มันผิดฮะ เคลียร์ออกก่อนฮะโอนแต้มให้เต้ยอีคิวครับ
โอ้โห
เต้ยอีคิวต้องการอีกแต้มเดียวขึ้นนำ 1-0 เลยนะฮะเทียบกัน2วงแล้วเคลียร์ใหม่กว่านะฮะ ไปต่อเลยนะฮะมาดูซิว่าข้อแรกจะเป็นของเต้ยอีคิวหรือเปล่าถ้าตอบถูกข้อนี้นะฮะและระหว่างวงเคลียร์กับ กอล์ฟฟักกิ้งฮีโร่ฮะเอาละตอนนี้บุชแพมได้ตอบก่อนฮะ
I wanted this one I swear to God
บุชกับแพมได้ตอบก่อนแล้วเลือกเคลียร์โอเค
ที่ตอบเคลียร์เพราะอยากเคลียร์วันนี้
ตอบมาแล้วว่าเคลียร์แล้วมันทำไมบุช
ถูกครับ
มันยังไงแพม
ถูก
ถูกสิ
มันยังไงบุชมัน
ถูก
เป็น ที่ทำไม มันถูกต้องครับผมโอเค เทียบกัน2วงนี้แล้วนะฮะเคลียร์อัลบั้มใหม่กว่ากอล์ฟฟักกิ้งฮีโร่ ตอนนี้ทั้ง2ทีมนะมี2แต้มเท่ากันและนี่คือภาพตัดสินครับว่าใครจะขึ้นนำ 1-0 นะฮะ ตั้งใจให้ดีครับมือใกล้ๆปุ่มไฟไว้เลยฮะ ระหว่างกอล์ฟฟักกิ้งฮีโร่เจอกับ แบ็คพิงค์ฮะ
กดแล้ว
ไวกว่า
กดแล้วเขากดแล้ว
กดก่อนหรือเปล่าตะแก
แต่คุณอาจจะไม่รู้ว่าพี่กอล์ฟฟักกิ้งฮีโร่นี่เขาออกอัลบั้มก่อน
I don't think so. They're just ice cream. Ice cream มาไม่ใช่
โอเค
อันนั้นเป็นซิงเกิล
ซิงเกิลหรือเปล่า
ถ้าใช่แล้วก็บุชแพมขึ้นนำข้อแรกเลยนะฮะและแบล็คพิงค์มันเป็นผิดคำตอบที่ทำไมแพมยังไง บุชมันทำไม มันเป็นคำตอบที่ ถูกต้องครับผม แบล็คพิงค์ออกก่อนเพราะนั้นในข้อแรกครับบุชกับแพมขึ้นนำก่อน1คะแนน
ศิลปินทั้งไทยและเทศต่างก็พากันออกซิงเกิลเพลงใหม่ๆ มาให้เราฟังกันอยู่เรื่อยๆ แต่นอกจากซิงเกิลแล้วก็ยังมีอัลบั้มเต็มที่ออกมาวางขายให้เราได้จับจองและเป็นเจ้าของกันอีกด้วยค่ะ เริ่มด้วยสี่สาวเกิร์ลกรุ๊ปสุดฮอตอย่าง Blackpink ที่เพิ่งออกอัลบั้มล่าสุดไปสดๆร้อนๆ เมื่อวันที่ 2 ตุลาคมที่ผ่านมา โดยมีเพลงฮิตอย่าง Love Sick Girls อยู่ในอัลบั้มที่ชื่อ The อัลบั้มนี้ด้วย ซึ่งถือเป็นอัลบั้มเต็มชุดแรกของ Blackpink แถมยังทำยอดพรีออเดอร์ได้ทะลุ 1 ล้านชุดเลยละค่ะ ถัดมาด้วยวงที่มีนักร้องสาวเสียงทรงพลังอย่างเคลียร์ที่เมื่อ 16 กรกฎาคมปีนี้ ได้หอบอัลบั้มล่าสุดของตัวเอง Glow in the Dark มาพร้อมเพลงฮิตรักให้ตาย บอกเลยว่าใครที่ต้องทนอยู่กับความรักสุดเจ็บช้ำ งานนี้มีต้องเสียน้ำตาให้กับเพลงนี้อย่างแน่นอนค่ะ ตามมาด้วยคุณพ่อสายแรปอย่างกอล์ฟ Fucking Hero ที่ถือว่าเป็นครั้งแรกในชีวิตกับ 17 ปี บนเส้นทางสายดนตรี ที่กลั่นกรองทุกบาดแผลและประสบการณ์ จนเกิดเป็นอัลบั้ม Into the New Era ซึ่งอัดแน่นไปด้วยเพลงคุณภาพกว่า 27 เพลงเชียวละค่ะ ต่อกันด้วยนักร้องหนุ่มอารมณ์ดีอย่างหนุ่มสแตมอภิวัตโดยเอกมัย Dream 1 เป็นชื่ออัลบั้มของสแตมในฐานะศิลปินในสังกัด Toys Factory ค่ายเพลงชื่อดังระดับท็อปของประเทศญี่ปุ่น ที่วางจำหน่ายไปเมื่อวันที่ 7 สิงหาคม 2562 ค่ะ มาถึงร็อกสตาร์แห่งยุคอย่าง Body Slam ได้ปล่อยเพลงใครคือเราให้เราได้ฟังกันในวันที่ 1 พฤษภาคม 2561 ซึ่งเป็นเพลงแรกจากอัลบั้มชุดที่ 7 วิชาตัวเบา ก่อนจะปล่อยอัลบั้มเต็มไปเมื่อ 31 มกราคม 2562 ค่ะ และปิดท้ายด้วยนักร้องซุปตาของเมืองไทยอย่างพี่เบิร์ดธงชัย ที่เมื่อวันที่ 20 กุมภาพันธ์ 2561 ได้จับมือกับศิลปินรุ่นน้องหลากค่ายหลายสไตล์ดนตรี เช่นสแตม เกสโนวา โยบอยทีเจ มาระเบิดโปรเจกต์ใหญ่กับอัลบั้มที่ 17 เบิร์ดมินิมาราธอนค่ะ
ไปต่อครับคำถามข้อที่ 2 ครับ
ครับกินอะไร
ตัวเลือกมา
น้ำตาล้วนๆมา
และตอนนี้บุชกับแพมได้สลับ1คู่ก่อน
5 6 3แบบ
But I think 5 6 ก็ได้
เอา 5 กับ 6 สลับกันมาครับ
ผมจะไม่เล่นตามเกมคุณ
โอเคเต้ยกับ EQ
เราต้องสลับเลขเดิมของเรา2
ตามตำราดวงของในปฏิทินเดือนนี้แล้วเลข 3 ถือเป็นเลขมงคลที่สุดใน
ครับผม
ครับคุณฮะเก็บไปเล่นศึก 12 ราศี
2 กับ 3 สลับกันครับ
2 กับ 3 สลับกันมาตั้งใจให้ดีนะฮะเต้ย EQ
ครับ
นี่อาจจะเป็นข้อสุดท้ายของคุณหนีตายให้ได้นะฮะ มาฟังแนวคำถามข้อ 2 ก่อนโบโบเรื่องอะไรครับ เป็นผลสำรวจเกี่ยวกับพฤติกรรมน่ารำคาญบนรถไฟ
ผมเนี่ยเชี่ยวชาญเรื่องการทำให้คนอื่นรำคาญเป็นอย่างมาก
ผมเชื่อฮะ โคตรรำคาญ เอาคำถามมาเลย พฤติกรรมใดน่ารำคาญกว่ากันบนรถไฟ เราจะมี2พฤติกรรมน่ารำคาญขึ้นมาให้คุณกดไฟเลือกอันที่รำคาญกว่า
มากกว่า
มีผลสำรวจว่าคนรำคาญอะไรมากกว่ากันระหว่าง นั่งยืดขวาไขว่ห้างนี่ ความน่ารำคาญคือมันจะไปโดนคนอื่นไงฮะ
บางทีเหม็นด้วย
เหม็นอะไรฮะ
รองเท้า
อ๋อไปเหยียบอะไรมารองเท้าก็กวัดแกว่งนะ
ครับผม
ยืดขาไขว่ห้างเจอกับ ไอจามไม่ปิดปากฮะเอาแล้วเต้ยอีคิวได้ตอบก่อนโอ้โหโอ้โหสัใจสัใจ
เรื่องราวแบบนี้ไม่ต้องสืบเลยเพราะตอนนี้เราอยู่ในช่วง social distancing
แน่เห็นไหม
แปลว่าไอจามไม่ปิดปากนี่น่ารำคาญ
น่าสุดๆแล้ว
ตอนนี้เชื้อโรคด้วย
ถ้าใช่หนึ่งแต้มมาก่อนเลยแล้วมันทำไมเต้ย
มันถูกครับ
อีคิวทำไม
มันถูก
มันยังไง
มันถูก
ยังไง
ถูก
มัน
เลย
ยังไง
มันใช่
มันผิดฮะยืดขาไขว่ห้างน่ารำคาญกว่า
มันรำคาญกว่าตรงไหนอ่ะ
ได้ไงอ่ะ
มันเดินมาสะดุดนู่นนี่แต่ไอจามไม่ปิดปากบางทีมันอาจจะมีหน้ากงหน้ากากมันน่ารังเกียจแต่มันไม่ได้น่ารำคาญ
โอเค
เอาน่ารำคาญนะฮะ
มันน่ารังเกียจค่ะมันไม่ได้น่ารำคาญ
ไม่ต้องหมายถึงเอง
ผมได้ทั้งสองอย่างเลยนะฮะ
เต้ยอีคิวผมจะเตือนคุณเป็นครั้งที่ 48,000 ว่าข้อนี้คุณแพ้ไม่ได้กลับบ้านทันทีเขาต้องการอีก2แต้มเท่านั้นนะฮะไปกันต่อเลยครับพฤติกรรมน่ารำคาญใดน่ารำคาญมากกว่าบนรถไฟนะฮะไอจามไม่ปิดปากเจอกับใช้มือถือในช่วงแออัดครับบุชแพมทำไมเชื่อว่าไอจามไม่ปิดปากน่ารำคาญกว่า
เพราะว่ามันแบบว่าเสียงดังแล้วก็คุณมันแค่เสียงดังแล้วไม่ชอบอ่ะ
คือไม่ชอบส่วนตัว
ผมว่านะมือถือมันสามารถควบคุมได้แต่ไอจามมันควบคุมไม่ได้
โอเคเหตุผลน่าสนใจถ้าใช่แต้มที่2มาแล้วมันยังไงแพม
ถูกค่ะ
มันทำไมมันยังไง
ผิดค่ะ
มัน
แน่นอนเลยค่ะ
ผิดผิดครับผมใช้มือถือในช่วงแออัดผลสำรวจบอกน่ารำคาญกว่าฮะเพราะนั้นตอนนี้อีคิวเต้ยมี1แต้มมาแล้วนะ
ครับผม
ข้อนี้คุณแพ้ไม่ได้
แพ้ไม่ได้อีกแล้ว
เดี๋ยวนะผลสำรวจนี้ใครเป็นคนตัดสิน
เดี๋ยวผมอธิบายอีกทีฮะโอเคเดี๋ยวผมอธิบายเรามีโพลมีชาร์ตมีข้อมูลแน่นอนฮะพฤติกรรมใดน่ารำคาญมากกว่ากันไปกันต่อนะครับใช้มือถือในช่วงแออัดเจอกับยืนขวางประตูฮะเอาแล้วตอนนี้
ไม่ต้องสืบ
ผมกดติดเหรอ
ตอบก่อนใช่ฮะ
คุณตีนิ้วผม
โอเคมันต้องอย่างนี้แหละ
มั่นใจ
ครับ
ว่ายืนขวางประตูนี่
มันน่ารำคาญครับคือถ้าเป็นประเทศอื่นนะเป็นญี่ปุ่นนี่เขาผลักเข้าไปเลยนะ
เรื่องของการเข้าการออกมันเป็นเรื่องของการให้เกียรติคนต้องออกมาก่อนแล้วค่อยเข้าทีหลังมายืนคงยืนขวางอย่างนี้ใครก็ไม่ชอบ
ถ้าใช่2แต้มมาแน่นอนเต้ยมันทำไมมันใช่ไหม
มันใช่
มันใช่
มันใช่ไหม
ถูก
มัน
ถูก
ยังไง
ถูก
มันถูกมันทำไมถูกต้องครับผม
Yes, you know,
No, I
I'm good, I'm good. Yeah.
ยังแพ้เหลือ
อีกแต้มเดียวคุณตีเสมอทันทีนะฮะ
ครับผมมา
บุสกับแพมอย่าปล่อยโอกาสนี้นะฮะไปกันต่อเลยนะฮะพฤติกรรมใดน่ารำคาญมากกว่ากันระหว่างผู้แข่งขันไม่ฟังพิธีกรนะฮะอ้าวยืนขวางประตูเจอกับคุยกันเสียงดังนะเอาแล้วตอนนี้ยังไงเต้ยคิว
ผมขอโทษด้วย
อีกเราคิดไม่เหมือนกันอะ
ไม่รู้ใคร
แต่ยืนขวางประตูอ่ะมันน่ารำคาญกว่าจริงๆ
เอาเหรอ
เอาล่ะแต่ตอบมาแล้วถ้าใช่นะฮะตีเสมอเลยนะเต้ยคิว
ครับ
คุยกันเสียงดังมันทำไม
มันน่ารำคาญ
มันยังไงมันยังไงมันเป็นมันผิดฮะยืนขวางประ ตอนนี้เต้ย EQ คุณมีปัญหาแล้วฮะ
ทำไมครับ
ถ้าแต้มสุดท้ายคุณล่ามาไม่ได้นะฮะถ้าแต้มสุดท้ายเป็นของบุ๊ทกับแพมคุณกลับบ้านเลยนะฮะ
กลับเลยฮะ
รูปนี้ตัดสินแล้วนะฮะ
กินข้าวต้มก่อนไม่ได้เหรอ
เดี๋ยว
มา
ระหว่างพฤติกรรมใดน่ารำคาญมากกว่ากันครับ คุยกันเสียงดังเจอครับ วางของมาที่นั่งฮะเอายังไงโอ้โห บุชกับแพมได้ตอบก่อนถ้าเกิดข้อนี้บุชกับแพมตอบถูกแล้วก็คุณเป็นแชมป์ทันที แต่ถ้าเกิดเขาตอบผิดตีเสมอ1-1เลยโอนแต้มมาทางคุณ
นั่นแหละคือสิ่งที่คนดูอยากดู
เต้ยกับอีคิวคุณต้องลุ้นเลยนะฮะ
ผิดให้ดูหน่อย
หรือเปล่าคุยกันเสียงดังมาทำไมบุชมาทำไม
ถูก
มาทำไมแพมมันเป็น คำตอบที่
ความรู้สึก
ยังไง มันผิดฮะ โอ้โหวางของบนที่นั่งน่ารำคาญกว่านะฮะ เพราะฉะนั้นในข้อ2ครับเต้ยอีคิวเสมอกัน1-1คะแนน
จากผลสำรวจของ Japan Private Railway Association ถึงพฤติกรรมสุดน่ารำคาญของผู้ใช้บริการรถไฟฟ้าชาวญี่ปุ่นพอจะทำให้เราทราบได้ว่าพฤติกรรมที่คนรำคาญมากที่สุดคือการนั่งยืดขาไขว่ห้างทำสถิติไปถึง 41.3% เพราะนอกจากจะเกะกะขวางทางแล้วยังทำให้เกิดอุบัติเหตุสะดุดล้มได้ด้วยค่ะถัดมาด้วยอันดับที่ 2 อย่างการยืนขวางประตูเป็นอีกพฤติกรรมน่ารำคาญมากบนรถไฟถึง 33.2% บางทีโดนขวางจนลงรถไฟไม่ทันทำให้เลยป้ายเลยล่ะคะคุณผู้ชมรองลงมาด้วยอันดับที่ 3 อย่างวางของบนที่นั่งที่หลายๆคนคงต้องเคยเจอโดยมีผู้คนไม่ชอบพฤติกรรมนี้ถึง 32% ไม่น้อยเลยนะคะลดลงมานิดในอันดับที่ 4 คือการใช้มือถือในช่วงแออัดอาจทำให้ชนคนอื่นๆบนรถไฟก็ทำสถิติไปถึง 31.1% เลยล่ะค่ะมาถึงอันดับที่ 5 กับพฤติกรรมคุยกันเสียงดังก็ถือว่าเป็นการเสียมารยาทและน่ารำคาญบนรถไฟถึง 27.6% เชียวล่ะค่ะและสุดท้ายด้วยอันดับที่ 6 อย่างการไอการจามไม่ปิดปากนอกจากจะเป็นพฤติกรรมที่น่ารังเกียจแล้วยังมีคนบอกว่ามันน่ารำคาญเอามากๆถึง 20.1% ค่ะแม้จะเป็นผลสำรวจของคนญี่ปุ่นแต่เราผู้โดยสารคนไทยก็เอาไปปรับใช้กันได้นะคะ
ข้อ 1 บุชกับแพมได้แต้มข้อ 2 เต้ยกับอีคิวได้แต้ม ข้อนี้ตัดสินแน่นอนครับข้อที่ 3 ครับ
โอ้โหสถานการณ์ตอนนี้ทั้งสองทีมต่างก็มีคะแนนเสมอกันที่ 1-1 เรามาลุ้นกันว่าพรุ่งนี้ใครจะสามารถคว้าแชมป์ใหม่ของรายการไปได้ห้ามพลาดค่ะ แจกกันอย่างต่อเนื่องมอบโชคยิ่งใหญ่ส่งท้ายปี 2563 กับรถยนต์คันที่ 3 ของเกมแจกรถที่ตอนนี้ถึงเวลาที่สาวจันจิและสาวไออาทิชนันจะมารับมอบแจ็คพอตเป็นรถยนต์มิตซูบิชิแอททราคันใหม่จากมิสเตอร์มาริคาสุโชกิกรรมการผู้จัดการใหญ่บริษัทมิตซูบิชิมอเตอร์สประเทศไทยจำกัดค่ะ
ผมขอแสดงความยินดีด้วยกับผู้โชคดีในวันนี้นะครับแล้วก็รายการนี้ก็ออกโอกาสนี้เป็นครั้งที่3และเราจะจัดต่อไปด้วยนะครับครั้งนี้ ผู้โชคดีเลือกรถมิตซูบิชิรุ่นอัตราชนะครับแต่ของเรายังมีหลายรุ่นอีกนะฮะ เริ่มจาก Outlander PHEV เพิ่งเริ่มออกตลาดเมืองไทยครั้งแรกผมอยากจะให้ลูกค้าทุกท่าน ไปเยี่ยม โชว์รูมของเราและทดลองขับยังไงก็ ปีหน้าก็ขอให้ทุกท่าน สนใจรายการนี้ดูรายการนี้นะครับขอบคุณนะครับ
มารับรถรู้สึกดีใจดีใจมากๆไม่ได้ตั้งใจมารับรถเท่าไหร่เนอะ
เราได้เราได้ <laughs> คือ น้องบอกวันนี้น้องไม่พร้อมเลยค่ะพี่
ไม่พร้อมจริงๆชุดก็ไม่พร้อมสีก็
นะ นะ
น่าใกล้เคียงนะไม่ได้คิดไม่ได้คิด
ไม่ได้คิดอ่ะไม่ได้คิด ไม่ได้คิดมาก่อน
แต่ดีใจมากๆเลยค่ะ
ดีใจดีใจวันนี้ก็มารับรถแล้วค่ะจากเกมเนาะที่เราเล่นกันมาเกมแจกรถนะคะก็ได้จริงได้จริงจริง
ค่ะ ใช่ ได้จริง จริงๆนะคะ
เอาจริงตอนที่ดูอ่ะก็ยังตกใจตัวเองก็ขำตัวเองเนาะเพราะว่านั่งมองหน้ากันอยู่ประมาณ5 วิยังแบบ
5 วิ
ใช่หรือเปล่าใช่ใช่ป่ะอะไรอย่างเงี้ยแบบดีใจ
คือเขาสตาร์ทรถอย่างนี้ใช่ไหมแล้วมันติดแล้วใช่ไหม
นี่มันคือเสียงติดแล้วใช่ไหมอะไร
จริงคือกลับไปดูเราหน้าอึ้งมาก
ผมนับ 1 2 สตาร์ทครับ แน่นอน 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 โอ้โห คุณทำสำเร็จครับ นี่คือกุญแจที่คุณ
แล้วคือประเด็นคือ
เหวอคู่
เราคิดว่าเราอยากจะได้เลข1กับเลข2 แล้วมันความคิดไม่ตรงกัน
อ่าฮะ ใช่
ใช้การเป่ายิงฉุบ
เป่ายิงฉุบเก๋ๆ
เก๋ๆแล้วก็
<laughs> การได้รถจากการเป่ายิงฉุบนะคะ
ใช่แล้วมันก็เป็นกุญแจที่ถูกต้องเราก็รู้สึกว่า
ใช่
เฮ้ยมันคืออะไร
เออสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือเปล่า
มันอาจจะเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ <laughs> หรือว่าดวงเราดีอันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันค่ะ
<laughs> เออใช่ค่ะ
แล้วก็จริงๆก็ไม่ได้คิดว่าการที่เราแบบอ่ะคันแรกอาจจะไม่ได้หรอกไม่ได้หรอกแต่จริงๆ
ใครจะไปคิดเนาะว่าจะได้เราก็แค่แบบเออเอาไปลองดูอยากรู้เป็นไง
แต่ว่าอีกเสี้ยวใจมันก็แบบอาจจะได้ก็ได้
เอ อมันก็มีในใจลึกๆนะว่าหวังๆเอาเนาะ
ไม่แน่อะไรอย่างเงี้ย อยากจะเชิญชวนนะคะคนทางบ้านที่ดูรายการ
อืมเกมแจกรถนะคะ
เกมแจกรถนะคะแล้วเห็นเราได้รถมานะคะได้จริงๆค่ะก็คือลองมาเพราะว่ามันเป็นเกมที่ง่ายและสนุกสนานเราสามารถแบบว่า
ได้จริงๆใช่ใช่ มาร่วมสนุกกัน
ร่วมสนุกกันค่ะไม่ต้องคิดมากแต่ถ้าได้มันก็ดีเนาะมากันเยอะๆนะคะ
ใช่ค่ะ ใช่ มากับดวงพกดวงมาด้วยแค่นั้นพอค่ะ
ค่ะไปมูก่อนแล้วค่อยมาก็ดี
<laughs>
ค่ะ
ขอแสดงความยินดีกับคุณจันจิและคุณไอซ์อีกครั้งที่ได้รถใหม่ป้ายแดงขับไปเที่ยววันหยุดปีใหม่นี้โบโบก็ขออวยพรให้มีวันหยุดสุดสนุกและขอให้คุณผู้ชมทุกท่านมีแต่รอยยิ้มตลอดปีตลอดไปเลยนะคะ
GOBANANAS.